สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาคุยหลังเกมของ ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยเราเห็นอะไรกันบ้างที่ไทยเชือดมาเลเซีย สองหนึ่ง คือเป็นเงื่อนไขเดียวที่เราจะเข้ารอบสุดท้ายนะครับมันไม่มีเสมอแล้วจะไปลุ้นอันดับสองที่ดีสุดผมบอกเลยว่าการคัดเอเชียในรอบนี้หินมากๆเนื่องจากว่าปกติเนี่ยห้าแต้มเนี่ยยังเข้านะครับอาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยเป็นอันดับสองที่ดีสุดในโควต้าสุดท้ายก็คือสี่ทีมจากสิบเอ็ดกลุ่มแต่ครั้งนี้ครับก่อนเกมที่ไทยจะเจอกับมาเลเซียโควต้าอันดับสองดีสุดสี่ทีมเนี่ยมันมีหกแต้มไปแล้วแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยไล่ดูโอ้โหแม่งยิงทีสิบลูกสิบห้าลูกผลต่างประตูได้เสียบางกลุ่มเนี่ยไปไกลกว่าเราเยอะดังนั้นการชนะเพื่อเจ็ดคะแนนจะเป็นสิ่งเดียวที่คุ้มครองเราไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งหรือว่าเป็นที่สองแต่ว่ามันจบตั้งแต่ผลคู่ของเลบานอนยิงมองโกเลียเพียงแค่ สามศูนย์ แล้วนะครับมันชัดเจนว่าเราชนะปุ๊บเราเป็นแชมป์กลุ่มทันทีผมว่าสถานการณ์แบบนี้ก็มันดีนะครับไม่มีคำว่าฟ้าลิขิตเหมือนยุคพี่โย่งแล้วไปยืมจมูกใครหายใจไม่ได้เลยได้เห็นฟุตบอลที่แลกกันแล้วก็โคตรมันเลยจนในช่วงท้ายเราก็เร่งจนมาเลเซียเขาก็พลาดแล้วเราก็ได้ประตูคราวนี้ถ้าเกิดจะพูดถึงทุกๆหัวข้อแล้วนะครับก็อาจจะเป็นตั้งแต่ประเด็นของการจัดตัวเลยซึ่งผมคงไม่ได้อยากเอาไปเปรียบเทียบกับเคสของทีมชาติชุดใหญ่ซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไปแซะอีชีอคติกับโค้ชอีกเพราะว่าผมพูดไปเนี่ยคนที่มันไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะบอกว่าผมไปตั้งแง่กับโค้ชมาสะซึ่งจริงๆมาสะมาดูเกมนี้ด้วยเพราะเขาก็อยากเห็นว่าเด็กชุดนี้ใครดีพอบ้างที่จะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่และผมเชื่อว่าโค้ชมาสะก็คงจะรู้ว่าฟุตบอลที่ตัวเองทำอยู่คอนเซปต์และวิธีการมันไม่ใช่แบบที่โค้ชวังทำและก็ไม่ใช่ในแบบที่เด็กพวกนี้เล่นด้วยฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอาขึ้นไปแล้วเด็กไม่ได้โชว์ฟอร์มเหมือนในชุดนี้มันก็ชัดเจนว่าทุกอย่างในสนามเนี่ยมันเริ่มต้นจากโค้ชก่อนอยู่แล้วอย่างในแง่ของการจัดตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไม่มีการ rotation นะครับเพราะว่าทุกนัดมันคือการลุ้นสามคะแนนเพื่อต้องเข้ารอบโอเคโค้ชวังประสบการณ์ในทีมชาติเนี่ยเป็นนักเตะเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผ่านความสำเร็จมาเยอะแต่ว่าพอเป็นโค้ชแล้วก้าวขึ้นมาทำทัพช้างศึกเนี่ยมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่ๆที่เขาเพิ่งจะทำได้สองรายการและจำนวนเกมเนี่ยยังไม่ถึงสิบนัดเลยแต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือเวลาเจอทีมอาเซียนนี่คือเรื่องจริงนะครับว่าการเอาตัวรอดหรือมองสถานการณ์ว่าทำยังไงที่จะจัดการทีมอาเซียนโอเคอาจจะแพ้ชนะกันได้แต่รูปเกมเนี่ยโค้ชไทยจะประเมินสถานการณ์ออกว่าช่วงเวลานั้นเราต้องเล่นแบบไหนอย่างตอนอินโดเนี่ยคนบอกว่าโอ้โหมันถึงจุดที่เราต้องรับกับอินโดในชิงแชมป์อาเซียนแต่เราประเมินแล้วว่าถ้าเราบุกตอนนั้นเราสู้เขาไม่ได้ด้วยตัวผู้เล่นแล้วเราเล่นกลายเป็นว่าก็เสมอกันในเวลาและสุดท้ายเราแพ้จุดโทษโดยที่ผมคิดว่าทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยผู้เล่นที่ไม่ได้ full team เนี่ยเราก็ดูสวนกลับแบบได้น้ำได้เนื้อมากกว่าแต่ถ้าเกิดชุดนี้ได้แบบเต็มๆเหมือนชิงแชมป์เอเชียแล้วเจออินโดในซีเกมผมเชื่อว่าก็มันแล้วจะแลกกันส่วนแมตช์เนี้ยกับทางมาเลเซียโอเคมาเลตกรอบแรกของ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนส่วนเราเนี่ยจบอันดับสามแต่มาเลชุดนี้เขาเก็บตัวสองอาทิตย์ที่ไทยเพื่อเตรียมรับมือกับเราฝั่งเขาเองก็เจอแรงกดดันเยอะนะครับเขาก็ไม่อยากตกรอบเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไป รอบสุดท้ายของเอเชียอีกเนี่ยฟุตบอลเขาก็ยิ่งขาดการพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเด็กก็ไม่ถูกส่งต่อไปชุดใหญ่เพราะตอนนี้มาเลเซียเขาปรับไม่ทันแล้วนะครับเขาใช้ลูกเสี้ยวมาแล้วเหมือนอินโดเพราะเขารู้ว่าคุณภาพของนักเตะมาเลมันขึ้นไม่ทันขณะที่ของไทยเนี่ยเราก็ขาดเด็กที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกสม่ำเสมอแต่ด้วยความกระหายของทุกคนอยากจะโชว์ในเวทีทีมชาติก็เลยทำให้โค้ชวังเองเนี่ยก็หยิบจับผู้เล่นใช้ได้ค่อนข้างง่ายและพอประกอบร่างเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือพอจะเล่นเป็นทีมเนี่ยมันต้องทำยังไงมันก็ต้องจับเป็นกลุ่มว่าคนไหนจะเล่นด้วยกันได้อย่างแดนกลางชัดเจนนะครับว่าสิทธาคคณะกับเสกสรรเนี่ยดูทำเกมเข้าขารู้ใจมากกว่าการมีจิ๊กซอว์อย่างธนกฤษเข้าไปใส่แต่พอธนกฤษไปเล่นด้านข้างเป็นสำรองผมบอกเลยว่าอันนี้คือทีเด็ดแล้วโค้ชวังก็อาจจะได้เห็นแล้วว่าโอเคเดี๋ยวต้องปรับยังไงในบางรายการเพื่อจะไปสู้ในระดับเอเชียแล้วก็ในซีเกมด้วยเพราะอย่าลืมนะครับว่าชุดนี้มันเต็มพิกัดแน่ๆแต่ในซีเกมบอกแฟนบอลไว้ล่วงหน้าเลยว่าคุณจะไม่ได้เห็นเด็กชุดนี้แน่นอนไม่รู้ว่าจะเล่นซีเกมหลงเหลือกี่คนนี่ก็คืองานที่หนักสำหรับโค้ชวังซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดแฟนบอลไม่ได้ตามเดี๋ยวไปรอดูซีเกมถ้าฟุตบอลมันไม่ประติดประต่อก็เดี๋ยวต้องโดนวิจารณ์อีกแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยโค้ชวังก็ยังให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าโอเคมันเจอฝนตกสองเกมเนี่ยยอมรับเหมือนกันว่าส่งผลต่อความกระหายแต่ต้องให้เครดิตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเพราะว่ามีหลังไมค์นะครับว่าอัดฉีดนักบอลหนึ่งล้านอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กวิ่งกันลืมตายแต่ว่าที่ผมบอกแหละครับว่าก่อนหน้าเรื่องของเงินเนี่ยเด็กก็วิ่งอยู่แล้วเพราะในมุมมองเขารู้ครับว่าถ้าเกิดว่าเขาเล่นไม่เต็มที่กลับไปในลีกโอกาสที่โค้ชจะเห็นค่าก็แทบไม่มีแต่ถ้าเกิดสู้หน่อยอย่างน้อยกลับไปเนี่ยอาจจะได้ถูกส่งลงสนามบ้าง สิบ ยี่สิบ นาทีหรือบางคนอาจจะเซอร์ไพรส์ได้ลงตัวจริงไปเลยส่วนคุณภาพของนักบอลโค้ชวังก็ขอบคุณทุกสโมสรด้วยนะครับที่ปล่อยเด็กมาเพราะว่าพอเด็กที่มันเต็มมากขึ้นมีตัวเลือกที่หลากหลายอยากจะเรียกใครคนนั้นก็มามันก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งกว่าตอนชิงแชมป์อาเซียนและก็อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนไม่ได้เข้าใจตอนอาเซียนเลยคือร่างกายของนักฟุตบอลตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังปรับตัว pre-season ก่อนลีกจะเปิดความฟิตเนี่ยมีกันไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้พอลีกเปิดแล้วเพียงแค่สามนัดก็จะเห็นนะครับว่าไอ้คนที่เคยเล่นไม่ดีเนี่ยจังหวะจากคนมันก็มาโอเคอย่างธนาวุฒิโพชัยอาจจะไม่เต็มร้อยมากนักเพราะว่ากระดูกก็ยังดูเด็กกว่าหลายๆคนแต่ชอนวิทย์แซ่เล้าโอ้โหฉายแววมากธนกฤษโชติเมืองปากก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่กลับมาแจ้งเกิดในทีมชาติแบบเต็มๆไหนจะมีอิกลาสันหลนที่เราได้เห็นกันอีกและก็ยังมีหลายคนที่อาจจะยังไม่ลงสนามซึ่งการเรียกตัวมาในแคมป์เนี้ยก็เพื่อจะเอาไว้เผื่อไปซีเกมถ้าตัวหลักที่ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้สโมสรเขาไม่ได้ปล่อยมาซึ่งก็ว่ากันไม่ได้เพราะตอนนั้นไทยลีกไม่ได้ปิดการแข่งขันส่วน ซี โฟร์ ต้องชื่นชมนะครับโค้ชวันยังบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากส่ง ซี โฟร์ ตั้งแต่ตอนแรกแหละแต่ว่าหลังจบเกมที่สองเนี่ยร่างกายน้องไม่สมบูรณ์คือมันมีอาการบาดเจ็บมาแล้วก็เลยอยากให้พักเต็มที่เพื่อจะเก็บไปใช้กับมาเลเซียแล้วก็เหมือนกับว่ารู้เลยนะครับว่า ซี โฟร์ มาเพื่อเกมแมตช์นี้เพราะว่าสองประตูที่ยิงได้เนี่ยต้องสร้างความแตกต่างจริงๆจะว่าไปก็เห็นชัดแต่เกมกับเลบานอนแล้วด้วยซึ่งสิ่งที่เป็น Key Success หรือว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้ เราชนะมาเลเซียด้วยสภาพสนามที่มันไม่ดีเนี่ยเล่นท่ามกลางฝนตกแล้วก็ยากต่อการต่อบอลที่เราจะเน้นเล่นกับพื้นเป็นหลักผมว่ามันคือเรื่องของการ pressing คือพยายามจะเข้าไปเอาฟุตบอลกลับมาและถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดก็จะพร้อมตัดบอลเอากลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อเล่นเกมรุกเพราะว่าดูทั้งเกมถ้าเกิดใครติดตามนะครับจะรู้เลยว่าสกอร์มันออกมาเพียงแค่ สองหนึ่ง เฮ้ยเหมือนมันจะสูสีแต่ประตูที่เราเสียมันคือแผลเดิมที่ยังแก้ไม่ได้ก็คือลูกตั้งเตะมาเลเซียมีจังๆในมุมผมเนี่ยคืออีกเม็ดเดียวตอนที่เขาสวนเราเกือบจะได้ สองหนึ่ง เหมือนกันที่เฟอร์กัสเทนี่ยิงติดเซฟของชวพัฒน์ตอนหลุดไป สามต่อหนึ่ง เพราะว่าเราก็ดันเกมรุกเต็มที่เพื่อกะจะเอาประตูชัยแต่ถ้าเกิดว่าเปิดแลกกันมาต่อหมัดเนี่ยเราเหนือกว่าเยอะที่พูดเนี่ยบอกไว้ก่อนไม่ได้อวยนะครับในเอเชียเราสู้เขาไม่ได้หรอกตอนนี้เป็นรองแน่นอนแต่ถ้าในอาเซียนเราต้องเล่นแบบนี้คือต้องกดเขาให้อยู่แล้วทำให้เขาถอยล่นลงไปซึ่งประตู สองหนึ่ง เนี่ยมันตอบชัดเจนนะครับว่าตอนแรกๆมาเลเซียก็เริ่มจะกล้าสู้กับเราแต่พอเราบุกไปเรื่อยๆเนี่ยเขาถอยถอยจนสุดท้ายเนี่ยเขาโฟกัสเกมรับแล้วเขากะจะสวนตูมเดียวพอเขาสวนช็อตนั้นไม่ได้ใจเขาเสียเขาก็คงมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยงั้นขอไม่แพ้ไว้ก่อนจะตกรอบเนี่ยก็ให้มันมีลายหน่อยคือมีคะแนนเท่าไทยแล้วตกรอบไปพร้อมกันแต่เด็กเราก็นิ่งผมบอกเลยนะครับว่ายศกรบูรพาเนี่ยถึงเวลาชุดใหญ่แล้วจังหวะในการดึงช้าดึงเร็วเนี่ยเอาเป็นว่าเล่นกับตัวรุกของชุดใหญ่สบายๆคือลูก สองหนึ่ง เนี่ยโหชัดมากนะครับบางคนคิดว่ามิกเนี่ยล็อกไปล็อกมาเพื่อจะหาช่องในการยิงเองแต่พอสบโอกาสปุ๊บดึงแนวรับของมาเลเซียถอยรูดตามไปเขาจ่าย cut back ย้อนมาให้กับคาคณะอันนี้ก็ยังไม่รวมเสกสรรราตรีด้วยถ้าพูดพร้อมกันกับคาคณะเสกสรรกับคาคณะเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นสไตล์คล้ายๆกันคือ pressing แดนบนดีแย่งฟุตบอลเก่งแล้วก็วิ่งหาช่องตัวเปล่าถ้าเป็นสายฟุตบอลเนี่ยเขาเรียกว่า third man run สมมติว่ามีคนต่อบอลอยู่สองคนเนี่ยตัวที่สามที่จะวิ่งสอดขึ้นไปในพื้นที่ว่างมันคือเสกสรรแล้วก็คาคณะไปดูได้เลยนะครับว่าฟุตบอลที่เดินทางเร็วทั้งที่สนามมันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเคลื่อนที่ไปในจุดที่ได้เปรียบผมถึงบอกตลอดครับว่าเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์หรือคุยเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่าอิชิทำแบบโค้ชวังได้อย่างสบายๆและเผลอๆนะครับให้เครดิตด้วยว่าอาจจะเข้มข้นมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเขาเคยทำได้แต่ที่ผมตั้งคำถามตลอดว่าทุกวันนี้สไตล์ฟุตบอลของอิชิมันหายไปไหนความเข้มข้นความดุดันเหมือนที่ ยู ยี่สิบสาม มีเนี่ยคำตอบมันชัดเจนไม่ยากครับคุณอยากเล่นดุดันคุณต้องเอาผู้เล่นที่มันวิ่งและก็ดุดันมาเล่นซึ่งของชุดใหญ่เนี่ยมันแตกต่างกับ ยู ยี่สิบสาม นะครับผมไม่ได้บอกว่าโอ้ต้องดันเด็กชุดนี้ไปเล่นแล้วดีกว่าชุดใหญ่มันไม่ใช่นะครับมันยังเทียบกันไม่ได้เด็กชุดนี้อยากเล่นเพราะผมย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่มีเกมให้เล่นเขาถึงกระหายอยากโชว์แต่พวกชุดใหญ่เนี่ยมันก็มีสองแบบคืออยากพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติสำหรับพวกหน้าใหม่และก็พวกหน้าเดิมที่เขาเล่นเนี่ยอาศัยประสบการณ์แต่ข้อดีคือมีความเข้าใจเกมสูงยืดหยุ่นจะเล่นรับได้จะเล่นโต้ได้จะบุกก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือ character ของนักฟุตบอลใครๆก็รู้ว่าฟุตบอลญี่ปุ่นด้วยสไตล์ของอิชิเนี่ยยึดติดกับระบบอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดระบบมันถูกวางโดยสมบูรณ์ผู้เล่นที่เอามาใส่มันก็ควรจะเป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์และที่ชอบพูดกันเถียงกันตลอดนะครับบอกว่านักบอลไทยก็ได้แค่นี้เนี่ยอันเนี้ยผมไม่เถียงคืนเลยมันคือเรื่องจริงว่าเราได้แค่นี้แต่แค่นี้ของเรามันไม่ได้แย่เหมือนที่เป็นอยู่คุณก็ดูสิครับว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเล่นบอล combination play ชิ่งกันได้ไหมทำได้เล่น pressing ได้ไหมทำได้เสียบอลเล่น counter pressing ได้ไหมทำได้เกมรับกองหลังออกบอลได้ไหม ออกบอลได้ทั้งบอลสั้นแล้วก็บอลยาวแต่ทำไมทีมไทยเล่นใน Kings Cup ชุดใหญ่เจอฟิจิที่เราเหนือกว่าแบบชัดๆกลายเป็นว่านำ สองศูนย์ แล้วถอยไปตั้งรับแล้วรอจังหวะโต้กลับโดยที่ไม่หวังอยากได้ประตูเพิ่มจากการบุกของตัวเองอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอิชิต้องดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาให้ได้แล้วภาพในเกมกับไต้หวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณยังกล้ากล้ากลัวกลัวแล้วก็เลือกผู้เล่นเปลี่ยนทีมลองทีมแบบนี้ความสัมพันธ์ภายในทีมมันไม่มีทางเกิดขึ้นและฟุตบอลของคุณมันก็จะไปไม่สุดแบบนี้ซึ่งผมเนี่ยอยากให้คุณกลับมาทำงานเหมือนเดิมก็เลยหวังว่าการได้นั่งดู ยู ยี่สิบสาม ที่เล่นกับมาเลเซียเนี่ยน่าทำให้อิชิปลุกไฟและความมั่นใจของตัวเองกลับมาเพราะผมเชื่อว่าการนั่งดูเกมนี้โค้ชอย่างอิชิจะเห็นอะไรมากกว่าผู้สื่อข่าวอย่างผมเห็นอะไรมากกว่าแฟนบอลที่ฟังอยู่และทุกคนที่ได้ดูทั่วประเทศและก็ต้องขอขอบคุณโค้ชวังด้วยนะครับที่ทำให้บอลไทยไม่ตกขบวนในเวทีเอเชียเพราะว่าฟุตบอลหญิงเราก็ไม่ได้เข้าชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายสำหรับชุดใหญ่แล้วก็ทีมชาติของผู้ชายนะตอนนี้เรากำลังลุ้นอยู่เราจะเข้าหรือไม่เข้าแต่น้อย ยู ยี่สิบสาม ทำได้แล้วมกราคมปีหน้าเราก็ไปเชียร์กันต่อที่ซาอุดิอาระเบียในรอบสุดท้ายโอเคความเข้มข้นในการคัดเลือกเนี่ยคงเทียบกันไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยเราเป็นเจ้าภาพเล่นเพียงแค่สามเกมเราก็ไปแล้วแต่ว่าของช้างศึกชุดใหญ่เนี่ยโอ้โหมันต้องเล่นเย่าเยือนซึ่งมีงานที่ยากกว่าจะว่าไปก็โล่งอกนะครับที่ภาคบอลในเกมเมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเชียร์ไปด้วยแล้วเราไม่อยากให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่ได้เล่นในแมตช์คุณภาพคือซีเกมเนี่ยผมไม่ได้หวังเลยผมคิดว่าเฮ้ยอยากให้มันเล่นสนุกแบบนี้แหละไอ้แชมป์ไม่แชมป์เนี่ยอยู่ที่ผู้เล่นด้วยแต่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยถ้ามันได้ตัวชุดนี้ไปเนี่ยก็น่ามันเพราะว่าทีมที่เข้ารอบเนี่ยมันได้หมดแล้วนะครับเจ้าภาพซาอุแล้วก็มีจอร์แดนแชมป์กลุ่ม A ญี่ปุ่นแชมป์กลุ่ม B เวียดนามแชมป์กลุ่ม C ออสเตรเลียแชมป์กลุ่ม D คีร์กิสถานแชมป์กลุ่ม E ไทยแชมป์กลุ่ม F อิรักแชมป์กลุ่ม G กาตาร์แชมป์กลุ่ม H อิหร่านแชมป์กลุ่ม I เกาหลีใต้แชมป์กลุ่ม J แล้วก็ซีเรียแชมป์กลุ่ม K ทั้งหมดสิบเอ็ดกลุ่มส่วนอันดับสองที่ดีสุดสี่ทีมจากสิบเอ็ดกลุ่มนะครับก็ได้สี่ชาติคือจีนอุซเบกิสถานเลบานอนอ่ะก็สุดท้ายก็เข้าจนได้และก็เป็น ยู เอ อี ก็เท่ากับว่ามีชาติจากอาเซียนเพียงแค่สองทีมที่เข้ารอบสุดท้ายคือไทยกับเวียดนามส่วนอินโดนีเซียที่เคยจบอันดับสี่ในครั้งที่แล้วภายใต้การคุมทีมของชินแทยงครั้งนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ตกรอบไปเรียบร้อยก็ถือว่าเสียหายสำหรับอินโดนีเซียมากส่วนแผนการเตรียมทีมหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องอีกสองรอบแหละครับเดือนตุลาคมตามไปทีมฟีฟ่าก็ต้องหาสโมสรในไทยลีกอุ่นเครื่องไปก่อนแล้วก็ต้องมองหาชาติอื่นๆด้วยแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยก็จะไปรอเดือนพฤศจิกายนตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีสักสองเกมที่เราจะได้ลองทีมก่อนจะเข้าสู่ซีเกมในเดือนธันวาคมคราวนี้ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านจากชิงแชมป์เอเชียที่เราเล่นไปเนี่ยแล้วไปต่อซีเกมถ้านักกีฬามันไปชุดเดียวกันได้มันโอเคมากแต่ถ้าเกิดไปไม่ได้เนี่ยเดือนตุลากับพฤศจิกาเนี่ยโค้ชวางก็ต้องประกอบร่างชุดใหม่ที่จะเล่นในเดือนธันวาคมเพราะเวลาเตรียมทีมมันก็จะน้อยมันมีเพียงแค่ สามถึงสี่ เกมให้ได้เอานักบอลมาลองแต่ก็เชื่อว่าเขาก็คง list รายชื่อไปแล้วนะครับว่าสโมสรไหนมีโอกาสที่จะปล่อยหรือว่าไม่ปล่อยเดี๋ยวเชื่อว่าเขาก็คงมีการประชุมแล้วก็ทำการบ้านกันเดี๋ยวผมก็จะเอาข่าวสารพวกนี้มาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนจากนั้นมาต่อที่เรื่องของ Kings Cup กันหน่อยนะครับเมื่อวานผมก็เห็นเพจ Supporter on Tour ซึ่งเป็นเพจของแฟนบอลก็คือกลุ่มของพวกนลิมนะครับคุณวิรุณวิเชียรรัตนชัยซึ่งเป็นกองเชียร์พันแท้ไปทุกที่แหละครับใครไม่ไปแต่ว่านลิมไปแล้วก็ดูมันแทบทุกกีฬาทั้งวอลเลย์บอลทั้งฟุตบอลสรุปเนี่ยเขาสื่อสารถึง Kings Cup เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาในรอบชิงชนะเลิศว่ามีกลุ่มแฟนบอลที่นอกจากนลิมแล้วเนี่ยนะครับก็มีพวกคนญี่ปุ่นที่ตั้งใจนั่งเครื่องบินมาเชียร์ฟรองก์ปรเมศอาจวิไลแต่ว่าโดนกาดกันไว้ไม่ให้เข้าสนามครับตรงประตูทางเข้าที่ห้าโซน อี หนึ่ง อี หนึ่ง เนี่ยก็คือโซนตรงข้ามอัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคาและก็มีธงชาติอีกสี่ร้อยห้าสิบผืนด้วยตอนนี้เตรียมทำหนังสือรายงานและก็จะมีข้อเสนอแนะด้วยที่มันเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้เพราะในมุมของแฟนบอลเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ไม่โอเคเนื่องจากที่ผ่านมาแฟนบอลกลุ่มนี้ถ้าใครเห็นเนี่ยเขาไปมาเนี่ยแทบจะทั่วโลกแล้วนะครับเอาเป็นว่าเขาผ่านสนามมาตรฐานมาก็เยอะสนามที่ไม่โอเคเขาก็ไปหมดฉะนั้นเรื่องของการศึกษากฎของ เอ เอฟ ซี กฎของ ฟีฟ่า ทำยังไงที่จะเอาอุปกรณ์เชียร์ไปได้ไม่ได้ผิดกฎเนี่ยผมเชื่อว่าเพจ Supporter on Tour ของนลิมเนี่ยเขาก็แม่นพอดังนั้นผมว่ามันมีหลายจุดที่เสียโอกาสในมุมการจัดการแข่งขันกาญจนบุรีทำได้ดีมากนะครับกับเวลาน้อยนิดเพียงแค่สี่สิบกว่าวันแต่ก็ไม่อยากให้มาตกม้าตายในประเด็นพวกนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณอยากจัดการแข่งขันเพื่อเอาใครไปดูเอาแฟนบอลนะครับและทำไมถึงมีการห้ามนำเข้าอุปกรณ์ต่างๆที่บางทีมันก็ฟังแล้วไม่เข้าท่าเช่นยาดม iPad ซึ่งในเพจผมเนี่ยโอ้โหก็มีส่ง inbox กันมาพอสมควรในเคส iPad เนี่ยผมงงมากนะครับที่บอกว่าห้ามพกไปเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะปาลงไปในสนามได้ผมก็เลยคิดในใจว่าโอ้มันจะมีใครที่ควายขนาดนั้นที่มันโมโหแล้วมันลงทุนลืมตัวที่จะปา iPad เครื่องเป็นหมื่นถ้ามันปาลงไปเนี่ยก็ให้มันปาไปเถอะครับแล้วก็ปรับเงินมันด้วยเอาเป็นว่าการสื่อสารของนลิมเนี่ยก็ได้มีการแชทมาคุยส่วนตัวกับผมด้วยนะครับก็บอกว่าเชียร์ฟุตบอลเนี่ยจริงๆอย่างที่เขาเขียนไว้เนี่ยยี่สิบเอ็ดประเทศฉะนั้นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งไอ้ข้อห้ามต่างๆว่าอะไรเอาเข้าได้อะไรเอาเข้าไม่ได้หรือแม้แต่หลักการที่ควรจะเป็นเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบไหนภายในวันที่สิบกันยายนนี้แล้วถ้าเกิดว่านลิมมีอะไรให้ผมช่วยนำเสนอเนี่ยก็ส่งมาได้เลยนะครับเพราะว่าประเด็นวันที่สี่กันยายนที่เป็นเกมแรกในรอบรองชนะเลิศของ Kings Cup เนี่ยไอ้ธงชาติสี่ร้อยห้าสิบผืนเนี่ยโบกได้แต่นัดชิงโบกไม่ได้แล้วก็มีการมาแจ้งในนัดชิงนะครับโดยมีการบอกว่าให้เข้าสนามเนี่ยตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ให้เอาธงเนี่ยไปเก็บในโซน อี หนึ่ง ทีเนี้ยดันมีการ์ดคนหนึ่งครับมาสั่งห้ามเข้าในโซน อี หนึ่ง เพราะว่า wristband ที่มันผูกข้อมือไว้เนี่ยมันเป็น อี สอง นลิมก็เลยตั้งคำถามว่าไอ้ตั๋วราคาเดียวกันไม่ได้มีการระบุที่นั่งและก็พยายามจะปฏิบัติตามกฎทุกอย่างเหมือนที่ เอ เอฟ ซี ระบุไปด้วยแต่ปัญหาก็คือการสื่อสารระหว่างฝ่ายจัดกับการสนามเนี่ยดูเหมือนความเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็ได้รับการอบรมหรือบอกมาคนละแบบเอาจริงจะไปว่าการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปพูดว่าเขาผิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องถูกสั่งการมาฉะนั้นในมุมฝ่ายจัดเนี่ยคุณบอกว่า โยนอำนาจหน้าที่ไปให้กับจังหวัดแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ปล่อยจอยนะครับผมเชื่อว่าบางส่วนคุณก็ต้องเข้าไปดูเพราะว่าในแง่ของการจัดการแข่งขันเนี่ยเจ้าที่สมาคมก็ยังไปช่วย support ดูแลดังนั้นรายละเอียดพวกนี้มันคือ service mind ที่คุณต้องระวังให้มากเพราะมันคือหัวใจของการบริการคราวนี้ผมเข้าใจว่าในเรื่องของการ cross zone ที่ว่าซื้อตั๋วโซนนี้แต่ไปโซนนู้นเนี่ยมันไม่ได้เรื่องนี้ต้องมีการตกลงกันตั้งแต่แรกมันเลยเป็นคำถามว่าเฮ้ยวันแรกทำได้ทำไมวันที่สองมันทำไม่ได้และที่สำคัญก็คือในรายการ เอ เอฟ ซี บางครั้งเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าหากมีการประสานงานล่วงหน้าว่าจะจัดการจะจบแบบไหนคือมันคล้ายกับเรื่องของห้ามยาดมเข้าอะไรแบบนี้คือผมเข้าใจว่าการบางคนก็อาจจะรับบีฟมาแล้วเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกันเพราะว่าบางเกตเนี่ยยาดมเข้าได้แต่พออีกฝั่งนึงไปเข้าอีกทางหนึ่งดันเข้าไม่ได้สุดท้ายสมาคมจะปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้นะครับและก็หวังว่าจะมีการพูดคุยกันเพื่อทำให้มันดีกว่าเดิมในครั้งต่อไปซึ่งไม่ใช่เพียงแค่รอ Kings Cup อย่างเดียวมันรวมถึงฟุตบอลที่จัดขึ้นในบ้านเราทุกรายการทั้งเกมอุ่นเครื่องหรือว่าทัวร์นาเมนต์อื่นๆที่ผมคาดว่ากระแสในต่างจังหวัดเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพแล้วว่ากระตุ้นมูลค่าทางเศรษฐกิจกระตุ้นเรื่องของการรับรู้ของแฟนบอลแล้วก็สร้างเงินหมุนเวียนเรื่องของการท่องเที่ยวให้กับแต่ละจังหวัดได้ด้วยผมว่าเหมาะมากเลยหลังจากนี้การเอาฟุตบอลไปจัดตามจังหวัดต่างๆเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ช่วยพัฒนาจังหวัดนั้นๆเช่นเดียวกันคราวนี้ไปต่อเรื่องของฟุตบอลหญิงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนจะกลับมาคุมทีมชาติชุดใหญ่หลังจากที่ปลดฟูโรชิเอเคดะอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นที่ทำผลงานไม่น่าพอใจในมุมของผู้บริหารซึ่งอันนี้ผมบอกชัดเจนนะครับว่าเคสเนี้ยผู้บริหารเต็มๆเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยไม่ได้สนใจบอลหญิงมากขนาดนั้นแล้วผมว่าโดยภาพรวมมันก็กำลังไปในทิศทางที่ดีคือผิดเรื่องเดียวตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียเพื่อจะไปลุ้นโควต้าฟุตบอลโลกซึ่งจะว่าไปเนี่ยมันเป็นแผลใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจว่าจะไปกันต่อแล้วบทพิสูจน์อาเซียนเพียงแค่ทัวร์นาเมนต์เดียวกับเด็กที่ได้มาซึ่งอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็คอนเซปต์คุณภาพเกมที่เราก็เห็นอยู่ว่าสู้กับเวียดนามในชุดบอลโลกได้แต่กลายเป็นว่าความอดทนดันมีขีดจำกัดแล้วก็ใจร้อนแบบไม่เข้าเรื่องคราวนี้การดึงอาจารย์หนึ่งกลับมาในครั้งนี้ผมว่าเป้าหมายมันก็เต็มๆแหละครับเหรียญทองซีเกมที่เราจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้เดือนธันวาคมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทีมหญิงไม่มีโปรแกรมอะไรอีกแล้วนะครับคือเอาง่ายๆเรื่องของการวางโครงสร้างพัฒนาระยะยาวเนี่ยคือหยุดพักไปก่อนเลยขอเป้าหมายระยะสั้นในอีกสามเดือนเนี่ยในมุมของมาดามแป้งคือทำยังไงก็ได้ให้บอลหญิงไทยกลับมาคว้าเหรียญทองในฐานะเจ้าภาพจะว่าไปก็กดดันอาจารย์หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นคนที่คุณนวลพันธ์ก็ไว้ใจซึ่งถามว่าอาจารย์หนึ่งเนี่ยสร้างเด็กได้ไหมผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้างเด็กมาเยอะทุกวันนี้ก็ยังคงทำอยู่และเป็นโค้ชฟุตบอลหญิงที่มีฝีมืออยู่แล้วเพียงแต่ว่าการคุมทีม ยู ยี่สิบ ที่รับหน้าที่อยู่ผมว่าแกก็กำลังต่อยอดได้ดีแล้วพอไปดึงกลับมาทำชุดใหญ่ ยู ยี่สิบ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือจะคิดแค่ว่าไม่เป็นไรอ่ะถ้าไม่มีโค้ช ยู ยี่สิบ ก็พักไปก่อนแล้วก็ไปเล่นชุดใหญ่เด็กคนไหนเล่นได้ก็ดึงขึ้นไปอันนั้นก็คงเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าอีเคดะก็เอาเด็กอายุประมาณสักยี่สิบหรือไม่เกินยี่สิบเนี่ยขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แล้วเพราะเขาต้องการสร้างทีมมองไปอีกสี่ปีข้างหน้าจะว่าไปไอ้คำว่าอนาคตเนี่ยมันมีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปัจจุบันมันไม่ดี อนาคตก็ไม่มีอยู่จริงแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดสร้างทีมในเวแบบอีเคดะเนี่ยผมรับได้เพราะว่ามันเป็นการล้างไพ่ไปเลยถ้าจะทำเด็กก็ทำแบบจริงจังไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนบอลชายตอนนี้ที่จะสร้างหรือชุดใหม่ก็ไปไม่สุดแล้วพอ direction ทิศทางมันเปลี่ยนเนี่ยวิธีการมันก็แกว่งแต่อย่าลืมนะครับบอลหญิงหลังจากนี้พอจบปุ๊บถ้าจะวางโครงสร้างไปฟุตบอลโลกอีกครั้งเนี่ยไม่ใช่การจ้างโค้ชราคาแพงมาอย่างเดียวโครงสร้างของฟุตบอลลีกหญิงมันก็ต้องชัดเจนด้วยแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ในการเก็บตัวอุ่นเครื่องเราต้องพยายามทำให้ได้เหมือนในช่วงก่อนนั้นเนี่ยที่เรามีเกมดีๆมาตลอดซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้ก่อนซีเกมเนี่ยเราคงจะมีโอกาสได้เห็นการเก็บตัวยาวๆของทีมหญิงชุดใหญ่แล้วก็อาจจะไปทดสอบทีมที่ต่างแดนหน่อยหรือเชิญทีมจากต่างประเทศมาอุ่นเครื่องกับเราซึ่งแผนก่อนหน้านี้ตั้งแต่ยังไม่ตั้งโค้ชหนึ่งเนี่ยก็คือการเชิญบังคลาเทศที่เข้ารอบสองของการคัดบอลโลกหญิงมาอุ่นเครื่องนี่แหละครับซึ่งมันก็เหลือเพียงแค่ช่วงเดียวก่อนที่จะเข้าสู่ซีเกมและผมเชื่อว่าในการกลับมาของโค้ชหนึ่งหรือไทยในครั้งนี้เนี่ยเอาเถอะไม่มีทางครับที่จะเอาเด็กมาปั้นเหมือนที่อิเคดะทำยังไงจะต้องมีตัวเก๋ากลับมาแน่ใครที่คิดว่าจะเอามาประคองทีมและทำให้ประสบความสำเร็จในซีเกมช่วงปลายปีนี้ก็เอามาเพื่อสร้างผลงานและหลังจบซีเกมเนี่ยว่ากันวันนี้ครับฟุตบอลหญิงเนี่ยอันดับเราตกลงมาที่ห้าสิบสามของโลกซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่แย่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับถ้าเรายังไม่เร่งแก้ไขหรือว่าวาง position ให้อันดับเราไม่ร่วงไปมากกว่านี้เนี่ยในรายการใหญ่ๆรายการสำคัญที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะหลุดจากโถแรกอย่างแน่นอนเพราะว่าอันดับโลกของเรามันเริ่มห่างจากคำว่าทีม top ไปทุกทีย้ำนะครับว่าบอลหญิงเนี่ยเรายังพูดแบบนั้นได้เพราะว่าเราเคยไปบอลโลกรอบสุดท้ายมาสองสมัยโอเคมันก็ต้องมีดีกรีกันบ้างและก็ยังกินบุญเก่าด้วยหลายๆทีมที่เขาเลือกจะอุ่นเครื่องกับเราเพราะว่าเรามีชื่อพ่วงท้ายแหละว่าเฮ้ยเคยไปบอลโลกมาแล้วผมจะบอกครับว่าเราเองเนี่ยเวลาประสบความสำเร็จเนี่ยเราไม่ค่อยคิดถึงการต่อยอดในระยะยาวคือเรามองแค่ว่าเฮ้ยวันนี้สำเร็จแล้วก็จะตะบี้ตะบันใช้แต่ไอ้ของที่มีอยู่นี่แหละครับแล้วพอของมันหมดอายุหันไปมองเอาของใหม่มาแทนที่รสชาติมันก็ต้องใช้เวลาในการปรุงแต่งอย่างโครงการต้นกล้าสู่ชบาแก้วเนี่ยจริงๆเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ยูเอฟ่าเขาก็ให้งบมาฟีฟ่าก็พร้อมจะสนับสนุนแต่เราก็พังชื่อโครงการสเละเทะก็คำว่าต้นกล้าเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้เวลาก็เป็นว่าหลังจากนี้ครับทีมชุดใหญ่เดี๋ยวได้เก็บตัวลากยาวแน่เพราะว่าบอลลีกเนี่ยมันยังไม่เปิดแต่จะมีรอบคัดเลือกเพื่อหาทีมจากดิวิชั่นสองเนี่ยขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งผมว่ายังไง ยู ยี่สิบ ก็ไม่ควรทิ้งเพราะว่านักกีฬาหลายคนถ้าเอาจริงๆมันก็มีดีพอนะครับที่จะขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ได้แล้วเพราะตามเป้าหมายเนี่ยเหมือนสมาคมกีฬาฟุตบอลเราวางแผนเลยว่าอยากจะเห็นเยาวชนหญิงเนี่ยไปบอลเยาวชนโลกถึงขนาดเสนอตัวเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในปีหน้าด้วยและเด็กพวก ยู ยี่สิบ เนี่ยก็มีหลายคนที่เล่นชุดใหญ่ที่อิเคดะเนี่ยดึงขึ้นไปแล้วฉะนั้นมันไม่ใช่การโยกโค้ชไปแล้วเนี่ยจะไปคุมชุดใดชุดหนึ่งแล้วก็ปล่อยจอยทิ้งอีกชุดหนึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดมีแผนรองรับแล้วมันไปพร้อมๆกันได้มันก็เป็นเรื่องดีเพราะบอลหญิงเนี่ยเอาชุด ยู ยี่สิบ อุ่นกับชุดใหญ่เนี่ยมันพอสู้กันได้อย่างน้อยมันก็พัฒนาไปพร้อมๆกันทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับ Follow กันมาเยอะๆแล้วก็ TikTok ด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ